มึงไหวโคตรโคตรเป็นตะกินอะทุกคน มึงมึงมึง
กะเพรากับอะไร
กับต้มจืด
สาหร่าย
แมนกับทุกคนมันใส่สาหร่ายนำอันนี้เราก็กินอยู่ได้นี่ไม่กินผัดกะเพราเลยแซ่บอีหลีติดใจอ่ะอันนี้เราก็จานเดียวเด้
มันก็จานเดียวอะลูก
แบบ
กะเพราอะไร
เพราปลาหมึก
แม่ไม่ทำเผ็ดพ่อกินไม่ได้
อืม very good
คือว่ากินข้าวจี่หมดเป็นติ๊บพู้นแหล้ว ข้าว
อิหยังปั้นนี่ซ้ำนี่น้อยๆกินอันเดียว
แม่น
นั่นต้มจืดอยู่หั้น มื้ออื่นสิพากันห่อบ่ลูก
พ่อไปไหน
แม่อุ่นเอาเด้อมื้อเช้าต้มจืดกับแม่สิเข้าไปเอาใบกะเพรามาผัดกะเพราให้
ประกาศซื้อหอจะบอก
อืม
เพิ่นมีเสลดอยู่เพิ่นเลยไอ
พอบ่เอาบ่
แม่
ครับ
เปลี่ยนผู้ใหญ่มันคือหมักไม่สลิด
เด็กน้อยก็มี
หลายแต่
อีพ่อปอดบ่ดี
แต่จันแห่งหลาย
ตาจั่นสูบยา
ไป
อีพ่อบ่ได้สูบยา แต่ว่าอีพ่อปอดบ่ดี
ไปน้ำทางกะทุยทุย
นี่ล่ะมึงก็จะบอกไปยังสิล่ะ
เขาไปเอากระโถนกระถางอันนั้นมาให้พ่อแหน่ไป คุนั่นไป
อ่านโคตรวะ
ก็บอกเขากินกันด้วยครับนี่ถ้ากินเดี๋ยวเบิ่งแบบแซ่บๆเบิ่ง
โอ๊ย
ไว้แล้วสิเนาะ
เออ มื้อแลงจั่ง อั่น ทายา
แซ่บให้มึงนึบๆด้วยพี่น้องมึงมึง
ทิชชู่ก็ไม่เอามาเลยเหรอลูก
เอา ไข่หมึกเอามาได้ใส่
ไข่หมึกเต็มเลยแม่เอาใส่น่ะ
หมดไป
ได้
นี่ไงลูก
อืมเอาไปเลย มันนึบๆ
ก็ตอนไงเดี๋ยวต้มดิฮะแม่
นี่จะไม่เอา
อร่อยไหมล่ะ
ได้
ไข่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 ตุ๋นเลยแม่
นั่นเด้ ลงหั้นโลดเดี๋ยวเซาถิ้ม
พ่อกินเขา
พ่อไอ
คนไข่หมด
ใบไข่เดีย
หึ
มื้อนี้ไอคักอยู่บ่ยามกลางวัน ยามมื้อแลงอากาศมันเย็นบ่มันเลยไอแรงไอคัก ฮะ ว่างวันไอคักอยู่บ่
คือกันนะ
โอ๊ยไปแล้วแม่ไปเอาทิชชู่มาให้พ่อก่อน
บ๊ายบาย